อึดอัดครับไม่ได้ไปไหนเลยมันอึดอัดมากๆเลยครับ
คนจะเห็นและจำมึงแล้วมึงต้องสวยอะ เพราะแล้วผมนัดท่านมาท่านก็ไม่มา
วันไหน
วันนั้นแหละวันที่ถ่ายซีนมึงก็หม่ำกูก็เอกชัยอ่ะกูก็ไม่สนใจมึงมันก็หมั่นไส้พี่นะ
สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ EP 3 ของ Major Special Talk กับผมเอิร์ธออสการ์นิโรลินเจริญครับ แล้ววันนี้นะฮะจะเป็น EP ที่สนุกมากฮามาก เพราะว่าเราอยู่กับ 2 ผู้ยิ่งใหญ่นะฮะของวงการภาพยนตร์ไทยที่เป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งนักแสดงนักร้องศิลปิน entertainer คือทำทุกอย่างนะฮะท่านแรกเลยครับ พี่หม่ำเพชรไทยวงคำเหล่าครับสวัสดีครับและท่านที่สองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอกชัยศรีวิชัยฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่หม่ำใส่งั้นได้ไงอ่ะ
ใส่ได้
ไม่ใส่อ่ะใส่ได้
ครับแต่
ต้องคว่ำลงที่
ได้ครับผม
ไม่ใช่ เอานั่นคว่ำลง
อ๋อ
Face shield face shield พี่
ครับครับครับ
เออ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรใส่ไงก็ได้มันไม่มีใครเราไม่ได้ตายทางนี้หรอกท่านเชื่อผมเถอะเราตายเพราะปาก
ผมมาคิดมาตลอด
ใช่
ว่าพี่หม่ำคงไม่ได้ตายกับโควิดหรอก
ใช่
ตายกับไอ้มดแหละตี
ใช่ตายกับเขาเนี่ยตายกับเขานั่นแหละตายเพราะว่าคาหนังคาเขานั่นแหละ จับได้
ใส่ให้ดีดิมันไม่มีดั้งจะใส่ใช่ไหม
ครับใช่ใช่ดั้งมันแหงขึ้นฝั่งนี้ไงก็เลยเนี่ยที่จริงมันรับฝั่งนี้ใช่ไหมผมมันรับฝั่งนี้ นี่เห็นไหมจะพอดีของมัน
เออ
เห็นไหมจะพอดีของมัน
มันต้องปิดที่ปากพี่หม่ำ
อ่ะแล้วแต่ใส่ไงก็ได้อ่ะมาอ่ะ
อืมอืมอืม
เพื่อความสบายใจ
นี่ได้ไหมถ้าจะ อ่ะมา
โอ้อ่ะเอาเริ่มยังพี่เอาเลยนะเอาคุยเลยมาอ่ะ
ได้สิ
พี่หม่ำพี่เอกชัยเป็นไงบ้างตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อยู่บ้านทำอะไรกันบ้างเนี่ย New normal
ยังจะถามว่าเป็นยังไงมั่งอีกเหรอ
ใช่
นี่ถามเขาเนี่ยเป็นไงมั่ง
ก็อยู่ที่บ้านก็นั่งมองตาเมียปิ๊บๆที่ไหนไม่ได้ไปไหนก็นั่งทำกับข้าว
เอายิงทรมานมากไหมช่วงนี้
มันอึดอัดนะคนเคยพูดคนเคยเล่นไม่ได้เล่นเนี่ย
เออ เออ
ไม่ใช่ความหมายของผมไม่ได้อย่างนั้นท่าน
อึดอัดครับไม่ได้ไปไหนเลยมันอึดอัดมากๆเลยครับแล้วก็นั่งฟังมันบ่นอยู่นั่นแหละมันบ่นเอาเข้าเรื่องเข้าราวดีกว่ามั้งผมว่า
คือมันยังไงอ่ะเราเอาตั้งแต่ เราเกิดมาเนี่ยเราไม่เคยเป็นแบบนี้
เออ เออ
แล้วโดยเฉพาะชีวิตของศิลปินน่ะเราต้องทำงานตลอด
อืม
แล้วพอมาอยู่กับบ้านแล้วเดินจนพี่ย้ายต้นไม้ตายหาหมดแล้วที่บ้านอ่ะ
นี่คุณนั่งมอง
คือแบบว่า อยู่ตรงนี้แล้วก็อุ้ยขุดขุดดีกว่าเออ
ใช่มันไม่สวย ย้ายตรงนี้ไปไว้ตรงโน้นแล้วย้ายจากตรงโน้นไว้ตรงนี้ตรงนี้แล้วรดน้ำไม่ทันตายหมดแล้ว
อืม อืม ตาย
เหมือนกันนี่ก็นั่งลงมาข้างล่างตรงที่ท่านเคยไปนั่งกินที่บ้านน่ะก็นั่งดูต้นมะม่วงตอนถ้าเป็นผู้หญิงท้องเลยตอนนั้นมะม่วงเนี่ย
เออ เออ อืม
เป็นผู้หญิงนะนั่งมองต้นมะม่วงเนี่ยตั้งแต่10 โมงเช้าอ่ะจนถึง6 โมงขึ้นบ้านน่ะทำกับข้าวนั่นแล้วก็
คือชอบไปทำกับข้าวบ้านเขา
ทำ นั่นก็ทำกับข้าวแบบทำอาหารใต้
เออ เออ
ทำอาหารใต้
ก็ ไปทำกับข้าวบ้านเขาเขาจะมีเตาของเขาต้องเป็นเตาถ่านนะ
เตาถ่าน เตาถ่าน
อืม
เขาต้องเตาแก๊สเขาไม่หุงเขา
อืม
ใช่
เป็นคนกลัวแก๊ส
ใช่เป็นคนชอบเตาแก๊สที่บ้านไม่มีนะออกหมดเลย
ทำไมอ่ะพี่ กลัวระเบิด
กลัวระเบิด
อืม
ถ้าเอามาได้ไม่ได้เลยกลัวมันเป็นคนกลัวเกาแต๊สมากเลยไม่ใช่
เตาแก๊ส
นั่นแหละเกาแต๊สนั่นแหละ
ไม่แล้วตอนนี้ทำอะไรกันบ้างพี่เอาสิ่งที่แบบไม่แทบไม่เคยได้ทำเลยแล้วช่วงนี้แบบ ทำเนี่ย
จริงๆแล้วผมว่าต้องขอบคุณที่เราได้อยู่บ้านด้วยนะ
อืม
ว่าบางทีมีไอเดียอะไรผุดๆมา
อืม
เยอะมากเลยจะเป็นเรื่องหนังเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรพวกนี้
อืม อืม
ซึ่งหลังจากอันนี้เสร็จแล้วเราจะได้เห็นใหม่ๆของผมคอยดู
อันนี้คิด
อืม
นอกจากภาพยนตร์แล้วยังมีธุรกิจหลายๆอันที่ผมจะ
เหมือนกัน คิดเหมือนกันคือพี่เนี่ย
ครับใช่ มันว่าง
คือพี่นี่พี่คิดว่าตอนนี้ถ้าพอจบโควิดปุ๊บเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเนี่ยพี่ต้องตาย
ฮะ อืม
เพราะว่ามันล้นหัวมากแล้ว
ใช่ใช่มัน
ไอเดียอะไรต่างๆนะโอ้คิดไปหมดอืม
เออ
มันคิดถึงธุรกิจไอ้โน่นไอ้นั่นนี่เฮ้ยท่านรู้ไหมเราคิดว่าเราแบบเราคิดว่าเราขายได้เยอะแล้วเราคิดเรายิ้มทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่เหมือนกันก็มาคิดเรื่องธุรกิจมาคิดเรื่องหนังพอเราต่อยอดต่ออะไรบางทีมานั่งนึกเห็นหลายๆเรื่องบางทีคิดแล้วมันล้นมันก็เครียดเครียดบางทีก็เอ๊ะไม่มีทางออกมันก็ต้องนั่งดูไปคิดกินไม่ได้อันมันของ
อืม
ไม่ใช่กินได้กินได้อัน
พ็อปเปิดไม่ได้
อ่ะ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 
นี้ของเขาก็ทำมาเพื่อกิน
กินก็กินได้ก็กินเลยนะ
ไม่พี่เอกแล้วก็พี่เอกนี่ไงเล่น
อ้าว
TikTok เออ ใช่ไหมฮะเพิ่งเข้าสู่วงการ TikTok
พี่เข้ามาวงการ TikTok มาได้ 5-6 วัน
อืมเป็นไงมั่งพี่
อุ้ย
ติดไหมติดไหม
คือติดมาก
อืม
อันนี้ยอมรับเลยวันหนึ่งห้าคลิป6คลิปอะลงอะ
คือนั่งอย่างนี้ทั้งวันเลยนะ
คือลูกไอ้ไพศาลน่ะเที่ยวแอบตามแอบถ่ายเลยป่ะว่าเฮ้ยพ่อกูบ้าแล้ว
เออ
แล้วก็ติด TikTok ผมติดตอกแตกครับผมตอกแตกครับผมเรียกข้าวตอกแตก
ไม่ เอาจริงๆเอาจริงผมมาติด TikTok ท่านน่ะติดอีติ๊ก
<laughs> อีติ๊กเลิกไปแล้วครับผมเมียจับได้แล้วคาหนังคาเขา ครับ
ไม่แล้วพอเล่น
พอแล้ว
TikTok แล้วเป็นยังไงมั่งพี่คือแบบว่าเออ
คือจริงๆอ่ะพี่เอกอ่ะตอนแรกอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเล่น
ฮะ
นี่มันว่าง พอว่าง แต่พอมาเล่นปั้งเนี่ย มันทำให้คนรุ่นพี่อ่ะ
อืม
ได้สื่อสารกับเด็ก
อืม
คือรุ่นพี่หม่ำรุ่นพี่เอกเนี่ยพวกโซเชียลอ่ะเราไม่เก่งไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่รู้มึงใช่ใช่เล่น
ยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
อืม
ไม่เป็น
เฟซบุ๊กอินสตาแกรมไม่รู้เรื่อง
ไม่มี
เล่นไม่เป็นเลยอืม
ของเมีย
ของเมีย
ของเมียอย่างเดียว
แต่พี่เอกอ่ะ พอเล่นบ้าง Facebook Instagram เล่นบ้างแต่พอมาเล่น
ฮะ
TikTok เนี่ยเฮ้ยมันเป็นตลาดของเด็กวัยรุ่น
อืม
แล้วพอเราเข้าไปแจมอ่ะมันเหมือนกับ เอาขาของเราอะข้างหนึ่งอ่ะไปรวมตัวเด็กอ่ะไปให้เด็กมันได้เห็นว่าเฮ้ย
อืม
เราก็เล่นนะเฮ้ยเอกชัยเข้ามานะแล้วที่สำคัญเราก็ได้สื่อสารเรื่องราวอะไรของเราออกไป
อืม
ให้เด็กวัยรุ่นอย่างเพลงอ่ะเพลงเราอ่ะเอาปกตินะเพลงพี่อ่ะ เด็กวัยรุ่นเขาก็ไม่ฟังหรอกเพราะมันเป็นเพลงของรุ่นนี้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พอเราตัดเป็นบางช่วงบางตอนลงไปใน TikTok เฮ้ยคนกลับเข้ามาดูใน YouTube แบบเยอะมาก
อืม
อย่างล่าสุดเนี่ยเพลงของพี่เพลงรู้ไหมชื่อเพลงรู้ไหม
ฮะ
คือพี่ไม่เคยคิดว่ามันจะขึ้นมาเป็น6 7 8 9 ล้าน
อืม
วิวนะ มันมาได้ยังไงอ่ะ
อืม
มันนี่เพราะอิทธิพลของโซเชียล
ครับ
อืม
อิทธิพลของโซเชียลคือรุ่นที่แบบว่าโทรศัพท์ไปขอเพลงทางสถานีวิทยุมัน
หมดมันก็หมดยุคไปตามยุคตามรุ่นใช่คือว่าไม่ต้องยกโทร
หมดยุคแล้ว
เออ
อยากฟังก็กดเลย
เออ
เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่นั้นเหมือนกันจองตั๋วหนังที่เมเจอร์ก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ใครมาจองก็ถือว่าเชยมาถึงปั๊บก็กดเข้าไปใน
เออ กดกดกด
เมเจอร์
ใช่
แล้วก็สแกนเข้าลงไปได้เลยอืม
เลยว่าจองเจอ มันเดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนแล้วเหมือนกันถ้าเมียทำให้แบบนี้ดีเหมือนกันนะอยากจะได้เมียคนอื่นอย่างเงี้ยอยากจะมีเมียอยากเมียคนอื่นมันก็กดเข้าไปแล้วมาหาเราอย่างเงี้ย
อืม อุ้ย โอ้ยพี่มัน ไม่ง่ายขนาดนั้นนะดิเออ
ก็คงไม่ได้หรอกเพราะเรารักเขาแล้วเรารักเมียเราคนเดียว
ใช่
เราทำไม่ได้อยู่แล้วทุย
อุ้ย อ่ะแล้วคิดว่าแบบว่าเนี่ยไอ้โควิดเนี่ยมันตอนนี้มันส่งผลกระทบเอาในฐานะเป็นผู้กำกับเป็นคนในวงการบันเทิงยังไงบางทีเอาผลกระทบหนักๆเลย
มันก็ไปด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
มันทุกเรื่องแหละมันก็รวมถึงไอ้นี่ป๊อปคอร์นด้วยแหละ
อืมอืมอืม
คนก็ไม่ได้กินนะ
อืม
ต้องบอกว่า
โอ้ยเขาดิลิเวอรี่
ใช่จะดิลิเวอรี่ได้แต่ว่า ก็กินไม่ได้อารมณ์เท่ากับมาดูหนังในที่เมเจอร์
ใช่
ถูก
นะ
ใช่ใช่
ต้อง
ถูกปะล่ะมันก็
ใช่ไหมเพราะ
ใช่ใช่
ไม่ได้อารมณ์คือไปนั่งกินแล้ว
ว่าหนังมันเป็นมหรสพ
ดูอะไรวะดูอะไรนั่งดูมะม่วงแล้วต้นมะม่วงกินมันต้องนั่งกินดูหนัง
เออ เออ
ในโรงเมเจอร์เท่านั้น
ดูกับคนเยอะๆหาพร้อมกันสนุกพร้อมกัน
ถูกต้อง มันต้องเมเจอร์ซีรีแลกเท่านั้นถึง
ซีรีส์เพ
ซี
ซีรีเพกถึงจะมันจะได้อารมณ์พวกนี้
นิแพ็ค
เออ
มันจะได้เรื่องได้สาระอะไรมัน
บางทีผมก็เกลียดท่านนะ มันมองหน้าไหมบางทีผมเกลียดท่าน เกลียดเหมือนกันนะ
จริงๆเอาทุกอย่างเหมือนกัน
เออ อืม
กินก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกันถ้ากินต้องกินที่ร้านต้องได้อารมณ์ถึงมาที่บ้านมันอืดแล้ว
อืม อืม
อย่าง
เช่น
ถ้าจะกินน้ำปลาร้านี่ต้องเป็นน้ำปลาร้าหม่ำ
ต้องนางตำราของ MUM รสชาตินัวไม่กลัวใคร
มีแจกฟรีด้วยตอนนี้
โอ้ซื้อมั่งเถอะ
อ่ะ ก็
ซื้อมั่ง
พี่หม่ำบอกแจกที่หน้าบ้านไม่ใช่เหรอ
นี่โอแจกทุกวันเลยเนี่ยไปแต่งก็แจกพี่น้องที่เดือดร้อนก็แจกเนี่ยซื้อนี่ผลิตมาเกือบ3
เออ
ล้านขวดแจกไป1.9 ล้านแล้ว แจกไป1.9 ล้านแล้วตอนนี้เหลืออยู่1,100,000 ขวด
เนี่ยก็เดี๋ยว
ไม่ได้ขายเราแจกอย่างเดียว
เออกว่าจะหมดโควิดก็คือแจกหมด
ใช่ไม่เป็นไรครับขอให้ทุกคนได้อิ่มขอให้ทุกคนได้มีรสชาติของคนไทยมันกินนัวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้เดี๋ยวหาใหม่ได้สบายพวกเรายังพอทน
อืม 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 เอ อ
สงสารคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ
อัน
อืมอันนี้
และ
นี้
จริง
ตอนนี้หาเช้าก็ไม่ได้กินค่ำก็ไม่ได้ด้วยเพราะ
จริง
อืม
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
อืม
5,000 ก็รอกันไปแต่เขาก็ให้ก็รอนิดๆหน่อยๆก็ไม่อย่านั่นกันไปก็รอกันหน่อย
อืม
คือ
แป๊บเดียวท่านก็ทำดีที่สุดแล้ว
ท่านพูดแบบท่านพูดเรียงไปเรื่อยๆท่านน่าจะแตะลงสักส่วนนะ
ไม่ ผมเป็นคนที่
5,000ท่านแตะหน่อยดิ
ไม่ เอางี้กำลังดี
อ๋อเอา
ใจเย็นๆก็ได้ทุกคนนั่นแหละ
แต่ว่าอย่างอ่ะที่ผลกระทบมากสุดตอนเนี้ยก็คือหนังของทั้งสองท่านเออ
มันทุกคนนั่นแหละ
ตอนเพราะว่าตอนเนี้ยพี่ทั้งพี่เอกเองพี่หม่ำเองอ่ะคือหนังจริงๆหนังจะต้องฉายตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหม
นี่มนต์รักดอกผักบุ้งเนี่ยผมก็ถ่ายผมก็เล่นด้วย
เออ
นี่ก็กำหนดฉายแล้วกำหนดฉายก็ใกล้วัน
คือจริงๆอ่ะต้องฉายไปแล้วแต่ก็
ใช่
ฉายตั้งแต่
คือเลื่อน
ต้องฉาย
26 มีนา
มา อืม
ทีนี้มันก็ต้องเลื่อนกันไปหมดก็ไปกองกันปีหน้านั่นแหละตอนนี้ทีนี้ก็ใครใหญ่ใครอยู่แล้วตอนนี้
อืม อืม
เจ้าของโปรเจกต์พี่เดินไปเดินมาตั้งแต่ผมแบบ หนาๆตอนนี้ผมเริ่มร่วงแล้ว
เครียด
คุณนก
เครียดแบบว่าถึงห้องแล้วก็แบบอุ๊ย
ร่วงหมดแล้ว ไม่ใช่ร่วง ไม่ใช่ร่วงเฉพาะผมนะร่วงทั้งหมดแล้วก็ ที่เป็นขนนะครับ จักรแลหน้าแข้งอะไรมัน
อ๋อ
ล่วงหมดหรอกครับใครก็ล่วงหมดแหละ
เออ เออมาวันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องบทบาทการเป็นผู้กำกับการเป็นนักแสดงมากดีกว่าคือทั้งสองท่านเนี่ยคือตั้งแต่กำกับหนังเรื่องแรกในชีวิตอะนะก็คือ
ครับ
ครับ
เล่นด้วยกำกับด้วยไปเลยก็คือของพี่หม่ำก็คือ
ครับ
พี่หม่ำเข้ามาก่อนพี่หม่ำ
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม
อันนั้นก็
ก็เป็น
เนาะ
งงอันนั้นก็งงๆนะตอนแรกอะแต่ว่าเราเป็นคนที่เล่นหนังมาก่อนบางทีเราไม่เข้าใจเรื่อง
ใช่ไหมแล้วก็อืม อืม
ภาษาของไฟภาษาของกล้องภาษาของ
อืม ภาพ
ภาพเนี่ย
เพราะหนังเนี่ยสำคัญคือภาพ
บางทีก็ต้องไปเหมือนก็พูดหลายครั้งแล้วแหละบางทีก็ไปทำ scope ให้เขาดูว่าเฮ้ยพี่อยากได้ภาพแบบนี้อ๋อพี่ใช้เลนส์ประมาณนี้
อืม
งั้นเทียบเฟรมเดี๋ยวพี่ดูเฟรมที่มอนิเตอร์นะอันนี้ได้ไหมเอ้ยพี่ขอแคบลงมาหน่อยมันก็จะสอนเราทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย
ฮะ อืม
มันไปทีละเรื่อง
ใช่
สอนไปทีละอย่าง
อ่ะอย่างพี่เอกเนี่ยก็คือเรื่องเซิร์ช
ใช่
พี่เอกเข้ามาจากนักแสดงเหมือนกัน
อืม
ครับ
พี่เล่นหนัง
เป็นนักร้องนักแสดง
พี่เล่นหนังแอคชั่นเล่นหนัง
จาก วงหลายเรื่องใช่ไหม
หนังจากละครหนังจากวงแต่ว่าไปเล่นหนังแอคชั่นกับพนาฤทธิไกรเนี่ยประมาณสัก18-19
ละคร
เรื่อง
อืม
แล้วการไปเล่นหนังเมื่อก่อนเนี่ย หนังของพี่พนาเนี่ยเป็นหนังที่อยู่ที่ขอนแก่นนะ
อืม อืม
ก็ถ่ายเป็นแอคชั่นซะส่วนใหญ่วันนี้ไปทำบุญก็จะ
แล้ว ไม่ คือทีมที่ทำอ่ะมันมีอยู่ไม่กี่คน
อืม
ใช่
แล้วเราอ่ะพอเล่นเสร็จก็ต้องมาเข็น dolly มายก reflect
อืม
มาช่วยบอกบทสคริปต์หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลามาตัดต่อหนัง
อ่า
ถือว่าเป็นครูนะพี่พนาที่ไกลเนี่ย
สมัยก่อน ใช่
เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วผมเคยทำสังฆทานให้พี่พนาเห็นพี่พนาก็ถามหาอยู่นะว่าเขาจะไปเล่นด้วยไปมันมีเรื่องใหม่เรื่องนึงพี่พนาถามโอ้ยผมเล่นหนังรักๆครับหนังรักๆแบบ
จ้า
love ๆเลยร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยผมก็ชอบแอคชั่น
ผมเล่นหนังขำเลยเนี่ยผมเล่นหนังขำแบบมนต์รักดอกผักบุ้ง
โอ้งั้นก็ไม่ต้องไปก็ได้อัน
ผมเล่นหนังขำ
ไม่ต้องไปไม่ต้อง
นั้นหมดแล้ว
เอาอยู่
ไปอยู่
เอาเรื่อง
ตรงนี้
เนี่ยเราเอาคุย
นี้เอาเรื่องนี้
ก็เลยเป็นพื้นฐานในการทำงานภาพยนตร์มาตั้งแต่เราไปเล่นหนังคือพี่เป็นคนที่เล่นหนังแล้วอ่ะพี่ไม่ไปนั่งอยู่กับนักแสดง
ประเด็นนี้กันก่อนอ่ะ อืม
อืม
พี่จะชอบอยู่หน้าเซต เฮ้ยว่าถ้าฝนตกอย่างนี้ฝนตกแบบนี้เขาเอา back เป็นไฟเท่าไหร่ไฟหน้าเท่าไหร่ไฟข้างเท่าไหร่แล้วมันถึงจะเห็นเม็ดฝนชัด อะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเม็ดฝนเนี่ยเราใช้
แต่ภาพรวมมันคือศาสตร์เดียวกันนี่แหละกับผมกับท่านเอกชัยเนี่ยคือว่าเป็นคนลูกทุ่งคนลูกทุ่งอยู่ชอบเป็นคนใฝ่รู้เป็นคนอยากรู้ไม่รู้ไม่รู้ถามไม่รู้ดูไม่รู้ฟัง อย่าไปอวดรู้อย่าไปอวดฟังอย่าไปอวดเก่ง แล้วพวกนี้จะได้เปรียบคนลูกทุ่งจะได้เปรียบมากๆคือเขาชอบฟังเขาชอบดู เขาชอบอยากรู้เขาใฝ่เหมือน
คือเดี๋ยวนี้ในการทำงานอ่ะเรามีทีมงานที่เขาเก่ง เราสามารถเอาทีมงานเด็กที่เขาดีไซน์ภาพเก่งๆมาทำงานได้เราไม่จำเป็นต้องไปรู้จักเลนส์เลยเราแค่บอกว่าเราอยากได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเขาจัดการให้เราแต่ว่าพี่อ่ะพี่ก็ต้องรู้
ใช่
อืม
ว่าเฮ้ยถ้ากว้างขนาดนี้เลนส์กว้างขนาดนี้มันได้ขนาดนี้ถ้าเราอยากได้อารมณ์ที่ตาขนาดนี้เราต้องใส่เลนส์อย่างนี้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางส่วนที่เรา
อืม อืม
อะไรก็แล้วแต่ผมว่าไม่มีใครเขาทำคนเดียวหรอก
อืม
ไม่มีใครเก่งคนเดียวหรอกหนังเหมือนกัน
ใช่เพราะว่างานหนังมันต้องเป็นงานเขาเรียกอะไรมันต้องร่วมกันร่วมมือกันอืม
เหมือนกัน เหมือนกัน หนังดูคนเดียวไม่ได้ถ้ามาดูหนังที่เมเจอร์ดูคนเดียวก็ดูไม่ได้
โอ้ขยี้อีกเออ
มันต้องใช่มันก็ต้องดูหลายคน
เออ
มาดูพอจองตั๋วปั๊บมันก็มีที่นั่งที่จองอยู่เอาเอ้ยคนนี้นั่งตัวนี้ก็นั่งเราแต่ไม่รู้จักใครเอ้ยนั่งใกล้ๆคนเขานี่ดีกว่าเผื่อเราจะได้หัวเราะด้วยกัน
เออ เออ
ทุกอย่างทำคนเดียวนะผมว่ายากหายากมาก
แต่พี่ไปดูหนังเมเจอร์เนี่ยพี่กลัว แต่ก่อนนะ คือกลัวถ้าไปนั่งหลายๆคนน่ะกลัวเมื่อก่อน
อืม
คือพี่เคยผิดพลาดครั้งหนึ่งก็คือซื้อป๊อปคอร์น
ไปล้วงผู้หญิงเขาพา
ไม่ใช่ลุกทุยฟังก่อนดิ
อ้าว อ๋อ
คือเราไม่ได้ซื้อเครื่องดื่มเข้าไป
อ่า
ไม่ได้ซื้อเข้าไปแล้วของคนอื่นเขานั่งอยู่กับแฟนเขาอ่ะเขาตั้งอยู่อย่างนี้
ไปหยิบ
ไม่ดูดเลยก้มเลย
โอ้
แล้วเขาก็หันมามองหน้าแล้วก็แบบ
ครับ
ครับคือเหมือนเขาว่ารู้จักเอกชัย
เออ อ๋อก็นึกว่าเขารู้จัก
อ่า
ใช่
เราแล้วหันไปยิ้ม
ใช่ แล้วก็
อยู่ของเขา
ดูดของเขา
ครับ
จนหมดแล้วนึกขึ้นได้ว่า
ไม่ใช่ของเรา
เอาเหี้ย เราไม่ได้ซื้อเข้ามานี่ว่ะ
ใช่
มันชินไงใช่ไหมพี่
ไม่ใช่บัญชีเรามันสันดานพวกลูกทุ่งครับผมสันดานพวกคนลูกทุ่งครับคือไปกินของเขาแล้วไม่บอกเขาเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะดูหนังผมก็บอกด้วยนะไปดูหนังเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ใช่นะต้องซื้อเข้าไปด้วย
อืม อืม
ก็ซื้อที่หน้าเซ็ตนั่นแหละมันมีเยอะแยะไม่ต้อง
อืมเนี่ย 220
พก ใช่นั่นแหละมันคือนั่งดูอยู่กำลังมันอยู่
อืม
มันหมดแล้วมึงอย่าดูดเลย
อืม
เสียงมันดัง
มันเสียงมันรบกวนกืดกืดกืดเนี่ยผมว่าอันนี้รำคาญมาก
ท่านเคยทำเหรอ
ก็ผมทำครั้งหนึ่งแล้วก็โดนต่อยมาครั้งผมไม่ทำอีกแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยเมื่อก่อนจมูกโด่งนะโดนต่อยครั้งนั้นมันก็
เออ ยุบเลย
อ้าวเพิ่งรู้
แมบไปเลยท่านั้นนะไม่เอา
อ๋อว่าไอ้ที่จมูกที่แมปเนี่ยเป็นเพราะว่าไปดูดน้ำของเขา
พอ ไปดูดน้ำที่หมดแล้ว น้ำที่หมดแล้วมัน
อ๋อ
กวดมันก็เสียงมันรบกวนเขา
นี่ถามจริง
ครับ
อยู่บ้านมานี่คือ
ไม่ได้เล่น
หนักขนาดนี้เลยเก็บหมด
ไม่ได้เล่นเพิ่งได้เล่นเนี่ยเพิ่งได้พูดเนี่ย
คือปล่อยชิบหายไว้วอดหมดเลยเนี่ยตอนนี้มุกอะ
ใช่ใช่เนี่ย
นี่คือนี่คือแบบทีมงานตัดไม่ได้แล้วนะ
เนี่ยทำหนังก็เหมือนกันนะถ้าอารมณ์นี้แหละเฮ้ยคัดเอาใหม่
ฮะ เออ เออ
ไม่เป็นไรตามไดล็อกนี่ใช่ไหมเอาเก็บไว้เก็บไว้เอาของกูเอาของกูแบบที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ย
เออ เออ เหมือนแบบอ่ะคิดอะไรขึ้นมาได้เอ้ยใส่เลย
ใช่ เผื่อไว้เผื่อไว้
เออแล้วพี่หม่ำพี่เอกเงี้ยปกติก็เป็นคนเนี่ยตลกสนุกสนานใช่ไหมคุยอย่างเงี้ยเวลาเป็นผู้กำกับเนี่ยซีเรียสไหมดุไหมพี่
ผมปกตินะผมจะสนุกผมจะไม่ซีเรียส
ก็
อืม
ไม่แจกกล้วยไม่อะไรไม่
พี่จะซีเรียสพี่จะซีเรียสไม่ซีเรียสกับนักแสดง
อืม
อ่า
<laughs> จะซีเรียสทีมงาน
อืม
คือถ้าสั่งของไปแล้วหรืออะไรไปแล้ว
อ่า
แล้วมันไม่ได้มันไม่
แล้วอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วที่สำคัญนะเวลาเราทำงานหนัง แดดมันก็จะหมด
อืม
ฝนก็จะตกนักแสดงคิวให้มาน้อยไอ้นี่ก็จะไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือมันไม่หนังมันไม่ได้มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอ่ะ
เอ้ อย่างนี้น่าโมโหนะแต่ผมไม่แสดงออกแต่ว่า ท่านเอกชัยอาจจะแสดงออกได้แต่ผมไม่กล้ากลัวมันจะโกรธแล้วพูดสั้นๆคำเดียวตอนที่เดินหันหลัง
อืม
พูดว่า
ไม่เป็นไรกูทำงานกับพวกฝึกงาน ผมพูดแค่นี้
อืม
อะไรนะ
กูทำงานกับพวกฝึกงาน
โอ้โหเจ็บ
นี่คมและเจ็บนะ
ครับผมพูดคำนี้คำเดียวผมพูดคำเดียวแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บ
แล้
ลืมแล้วก็ลืมไปกูทำงานกับพวกฝึกงาน
วนักแสดงบางคนนะบางคนนะฮะ
อืม
บางคนอ่ะพอเราถ่าย มาสเตอร์เสร็จแล้วอ่ะเราเวลาเรามาเจาะแล้วเวลาจะเจาะภาพแคบๆเข้าลงไปอีกอ่ะเพื่อจะเน้นหน้าเขาตามันต้องจัดแสงใช่ไหมบางคนหงุดหงิด
อืม อืม อืม
หงุดหงิด เฮ้ยมันได้แล้วอะตะเกีย
อืมอืม
คือจริงๆมึงหารู้ไหมว่านั่นแหละกำลัง close up หน้ามึงแล้วขึ้นในจอน่ะหน้ามึงเต็มจอแล้วคนจะเห็นแล้วจำมึงแล้ว
คือจะให้มันสวยให้มันดีที่สุด
ไม่
มึงต้องสวยอะ
เออ
นักแสดงก็ต้องมี วิญญาณของนักแสดงด้วยนะต้องมี
อืม
เอาไม่ไปกับตัวเหรอ
มารยาท ทางการแสดงผมเคยเจอแบบนี้แต่ผมจะบอกตลอดเลยว่าเฮ้ย เขาจ้างมา6 โมงเช้ามันก็6 โมงเย็นไง
อืม
อืม
ตอนเที่ยงพักกินข้าว1 ชั่วโมงใช่ไหมก็
อืม
ประมาณนั้นไง
อืม
คุณจะถ่ายหรือไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรพจน์อานนท์เนี่ยผมไปนั่งตั้งแต่6 โมงเช้านั่งเป็นกุ้งเน่าอยู่นั่นถ่าย4 โมงเย็น
เออ
ผมก็ไม่บ่น เพราะว่านี่
เขาจ้างมาแล้ว
มารยาททางการแสดงเขาจ้างมาแล้ว
พจน์อานนท์เป็นคนยังไง
ไม่ใช่คือสไตล์ของพจน์อานนท์เขาเป็นคนแบบนั้น
นี่เดี๋ยวเทปหน้าพี่พศมาคุยนะ
ใช่ เขานึกจะถ่ายเขาก็ถ่ายละ
เออ
นักแสดงก็นั่งกองเป็นกุ้งเน่าอยู่เนี่ย มาถ่ายมาถ่าย มาถ่ายมา
เขาคิดอะไรได้ตอนนั้น
เขาเหมือนกันอารมณ์เดียวกันเลยอันนี้แต่เราก็ต้องมีมารยาท
อารมณ์เดียวกัน
เขาจ้างมาแล้ว
ทางการแสดง เขาจ้างมาแล้ว 6 โมงเช้า
คิวเรามันอย่างนั้น
คือ6 โมงเช้ามึงต้องรออยู่ตรงนั้นจนถึงเที่ยงกินข้าวบ่าย
อืม
เราให้คิวเขาไปแล้ว
โมงเริ่มถ่ายต่อ
เราให้คิวเขาไปแล้วก็ต้องให้ตามนั้น
นี่ ถูกต้องอย่าบอกว่าเห็นเมื่อกี้บอกว่าทำไมต้องถ่ายอะไรอีกก็มึงต้องมีมารยาทในการทางการแสดงด้วยมึงต้องมีมารยาทกับแบบอะไรเรื่องยังไงดีวะ
อ่ะ
แต่ว่าผมอ่ะท่านให้คิวผมมาแล้ว
แล้วการอ่ะ
ครับ
แล้วผมคืนคิว
อันนั้นก็ผมก็โกรธหน่อยนึงเพราะผมอยากแสดงแล้ว ก็
ไม่ใช่แล้วพอผมนัดท่านมาท่านก็ไม่มา
วันไหน
วันนั้นแหละวันที่ถ่ายซีนดอกผักบุ้งอ่ะถ่ายซีนนั่นน่ะ
ที่กงหลา
ที่กงหลา
เอาแหกกันแล้วค่ะ
ท่านก็ผมให้เด็กไปรับที่โรงแรมแต่ท่านก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งท่านรอให้รออะไร
ครับคือว่ามันต้องให้เด็กออกมาก่อนคือมันมีผู้หญิงอยู่ในห้องอยู่2 คนทีนี้ใครเห็นไม่ได้ทีนี้อ้าว
ผมถามว่าทำไมท่านต้องนอนโรงแรมนั้น
เอาให้กูตายไปเลย จบ ตายเลยมันโดนหน้าต่างมันโหนลงไปโหนลงไปโหนลงไปหน้าต่าง2 คน
ใส่ภาพ
ใช่ใช่
นี่เชื่อไหม หลายคนอ่ะยังไม่เคยรู้ว่าพี่เอกกับพี่หม่ำอ่ะ คือเคารพนับถือกัน
ครับ
อืม
คือไม่ได้สนิทเหมือนเพื่อนเหมือนคนอื่นเนาะ
เหมือนคนในครอบครัว
อ่า
มันเป็นอะไรที่แบบ คือเมื่อก่อนอ่ะ พี่หม่ำเขาเวลาไปงานคือมันเป็นเรื่องแปลกมากเพื่อนที่เขารักทุกคนในภาคใต้
ใช่ใช่ใช่ ผู้หลักผู้ใหญ่ใช่
ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นแบบทั้ง
ใครก็แล้วแต่
นักเลงบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อะไรแล้วแต่นักตำรวจทหารอะไรก็ผู้พิพากษาอะไรแล้ว
เพื่อนเขาทุกคน คือจะต้องเป็นเพื่อนรักพี่ทุกคน
ใช่
อืม
เฮ้ยพอจะไปเอกชัยจักกันรู้จักกันเอารู้จักสิก็รู้จักกันเนี่ย
แต่ว่านั่งโต๊ะกันก็แค่ทักทายกัน
ใช่
คือมัน
เหมือนเป็นคนรู้จักกันในวงการอืม
คือ มึงก็หม่ำกูก็เอกชัยอ่ะกูก็ไม่
ใช่
เออ
สนใจมึง
ใช่
มันก็หมั่นไส้พี่นะพี่ก็หมั่นไส้มันนะ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
ไม่ได้คุยกันไม่ได้คุยกัน
ตอนนี้ไม่ได้คุยกันน่ะ
ไม่ได้คุยพี่เป็ดเหมือนกันนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันพี่เป็ดเชิญยิ้มน่ะ
อืม
ถ้าได้คุยกันแล้วมันจะรักกันพวกนิทานกันถ้าจูนหากันง่ายแป๊บเดียวแค่ได้คุยกันแค่นั้นแหละ
อืม แล้วนี่ไงล่าสุดพี่หม่ำกับพี่เอกเขามาร่วมงานกัน
หลายงานแล้ว
คืออันเนี้ยถ้าเขาคุยเรื่องอะไรนะท่านว่างไหมเขาจะเรียกผมมาท่านว่างผมก็เหมือนกันท่าน
อ๋อ
ว่างไหมว่าคือมา
อ่ะมาเลย
ไม่คุยเรื่องอื่นคือว่ากูมา8 โมงเช้า7 โมงเช้า6 โมงเช้า
คืออย่างคอนเสิร์ตพี่ที่ใต้อะท่าน
ไม่ต้องยุ่งไปเอง
ผมเล่นคอนเสิร์ตนะ เออมีวันไหนมั่งอ่ะเดี๋ยวส่งให้พี่ศักดิ์หน่อยดิเราก็ส่งไปแ
อืม
อืม
ล้วก็บอกว่าเฮ้ยท่านเดี๋ยวเราไปที่ตรังเราไปสุราษฎร์นะเอาแล้วท่านมายังไงมึงไม่ต้องยุ่ง
อืม
เดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวจะไปเอง
แล้วใครจะไปรับอ่ะไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คือมันมีหลายอย่าง
อืม
ไอ้ที่ว่าไม่ต้องยุ่งนี่คือหนึ่งไม่อยากกวนเรา
อืม
สองก็ไม่อยากให้กูรู้ด้วยเพราะกูรู้แล้วเรื่องถึงไอ้มด
ใช่ คือว่าพอ
ทำไมมึงใช่
รู้ไหมนะ มันบางทีอยากเป็นส่วนตัวพอรู้แล้วเนี่ยเหมือนอำเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่อยากอย่างนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันดูมันก็มันใช่หรือเปล่า
อืม
ไม่อามไอ้นี่อามไอ้นี่อามไอ้นี่อาม
มันก็บ่น มันไม่คิดเป็นอำหรอก
คือพี่หม่ำเขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนคบเพื่อน
เออ
อย่างที่บอกอะไม่ว่างานไหนงานลาดงานหลวงงานอะไรก็แล้วแต่เขาถึงหมดเขาอยู่หมด
ไปหมด คน
แล้วก็จะเจออยู่ในงานเดียวกันหมดก็เลยตอนหลังก็เลยเวลางานเขา
ใช่
ท่าน มีคิวว่างไหม วันไหนอะ เช็คให้คิวหน่อยดิวันนั้นโอเคพี่ก็ไป
ครับ
พี่ไปเล่น
ไม่
ก็เล่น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 เสร็จปั๊บขอโทษนะ
วิ่งหนีเลย
พอเล่นเสร็จปั๊บ ก็ลูกน้องเขาก็จะเอาตังค์ใส่ซองมา
ใช่ โดนให้กล้วยเอามาจ่ายกล้วยเลยอ่ะเอาขึ้นไปเลย ลูกน้องเราโดนบอกพี่หนูโดนให้กล้วยมา เอาบอกแล้วไงว่าอย่าให้ลูกน้องเขาให้เขาทำไมลูกน้องเขาไม่เอาครับ
เออ
ลูกน้องเขาก็ไม่เอาค่ะเอ๋ช่วยเอ๋ผู้จัดการกอง
เออ
ก็คือทุกอย่างในการทำงานด้วยกัน
เรารู้กันอยู่แล้ว
คือมันกลายเป็น
ครอบครัวมากกว่าความ
ครอบครัวแล้ว
อืม
รักครอบครัว
ก็แลกความคิดคือส่วนมากพี่ถ้ามุกตลกพี่ต้องถามเขา
อืม
คือมันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาสายตลกเราสายเพลง
ส่วน
อืม
แต่เขาอะเวลาเขาร้องเพลงอะพี่บอกได้เลยว่า ในส่วนตัวพี่นะ
อืม
คือ เขาร้องเพราะเฮี้ย
อืม
คือแบบยังไงอะ
คือแบบคือเป็นคน
คือสไตล์ของเขาคือคนไปร้องตามเขาไม่ได้อะ
ใช่
ไม่อย่างนั้นต้องให้ร้องเลยพี่หม่ำคืออย่างนี้พี่หม่ำเนี่ยมีความสามารถพิเศษว่าพี่หม่ำเนี่ยเป็นอีสานแต่ว่าพี่หม่ำก็ร้องเพลงใต้ได้
ผมไปอยู่ใต้มาบ่อยใช่ผมก็ไปอยู่ใต้ผมก็หัดร้องหัดอะไรไป
เคยออกซิงเกิลด้วยใช่ไหม
เขาพูดใต้ได้นะ
ตามภาษาใช่
ซิงเกิลพี่หม่ำชื่อเพลงอะไรนะเพลงใต้อ่ะ
เพลงหลับและเมียน้อยใช่ไหมหลับและเมียน้อย
เออ
ลาบแล้วเมียน้อย
มา
ไม่ร้อยแล้วแล เมื่อน้องไม่แค่ แบ่งใจไปให้คนอื่น
อืม
เขาว่าชอบคือเขาเคยไปทำงานใต้แต่พี่อ่ะเป็นคนชอบพูดภาษาอีสาน
ฮะ
ภาคอีสานใช่
เออ
ว่าแต่ภาษาอีสานมักภาษาอีสานมักล่ำมักก่อนอย่างก็บอกภาษาอีสานได้
ใช่เหมือนกันผม ผมเหมือนชอบแรงภาษาใต้ชอบแหล่นั่งภาษาใต้แหล่นั่งลุง
เฮ้ยมีหนังสักเรื่องไหมกลับวิญญาณกันดีกว่าไหม
ได้เลยเราเคยคุยกันไปแล้ว
อันผมก็ว่าภาษาอีสาน
ได้เลย
เจ้าก็ว่าภาษาใต้
ได้
ไม่แล้วอย่างเงี้ยหนังของ
ได้ไหม
พี่เอกเรื่องล่าสุดเนี่ยมนต์รักดอกผักบุ้งเลิกคุยทั้งอำเภอ
ดอกผักบุ้ง นี่
ครับ
คือเรื่องเนี้ยก็ให้พี่หม่ำมาเล่นแล้วในเรื่องพี่หม่ำต้องพูดแหล่ง
พูดใต้บ้าง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใต้ไหม
กลางบ้าง
เขาบอกให้มาเขามารู้เป็นอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย มา ไม่รู้แต่รับปากไปแล้วว่ามา
เออ
คือมา
มาถึงก็แต่งชุดเครื่องแบบให้ใส่เล่นเป็นตำรวจ
คือแบบ เป็นอะไรเนี่ยเป็นตำรวจ
นี่ไงโปสเตอร์เนี่ย
นี่นี่
เออ เดินมาดูกันเลยดีกว่ามาพี่มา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 นี่เฮ้ย
นี่ มา
นี่เดี๋ยวก่อนพี่หม่ำ